คุณคิดว่าบ้านหลังนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ ทายกันไว้ในใจแล้วมาเฉลยกันท้ายคลิปกันค่ะ บ้านเดี่ยวหลังนี้เป็นสไตล์ Modern Luxury 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว เข้ามาจะเจอโถงรับแขกห้องใหญ่ มีโซนรับประทานอาหาร และโครงการยังติดโคมไฟสวยๆไว้ให้ด้วยค่ะ ความสูงภายในบ้านสูงถึง 3 เมตร ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ถัดมาจะเจอครัว ทางโครงการเรามีเคาน์เตอร์ครัวให้ทุกหลังเลยนะคะ มาชมห้องนอนกันค่ะ จะเป็น master bedroom หน้าต่างบานใหญ่เปิดรับลมและแสงธรรมชาติทำให้ห้องดูกว้างมาก และที่สำคัญนะคะ มีห้องน้ำในตัว และจุดไฮไลท์ของห้องน้ำนี้ก็คือ สกายไลท์เปิดรับแสงธรรมชาติ ให้ความรู้สึกพิเศษเวลาอาบน้ำ เหมือนกับว่าอาบน้ำใต้แสงจันทร์ไปเลยจ้า และสุขภัณฑ์ของทางโครงการก็ยังเลือกสรรเป็นของ American Standard เรามาชมห้องนอนต่อไปกันค่ะ จุดเด่นของห้องนี้ก็คือจะมีหน้าต่างบานใหญ่ 2 บาน เข้ามาจะรู้สึกเย็นสบาย และที่สำคัญนะคะ ห้องนอนทุกห้องติดสวนรอบบ้าน เรามาชมห้องนอนสุดท้ายกันค่ะ ห้องนี้จะเป็นโซนหน้าบ้าน เปิดประตูเข้ามาก็ลมพัดเย็นสบาย หรือจะทำไว้เป็นห้องทำงานก็เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วเดินออกมาก็จะเจอห้องน้ำที่เชื่อมต่อติดไว้ระหว่างห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ค่ะ rain shower อันใหญ่ และทั้งหมดนี้คือโครงการ K Grand Ville 3 โรจนะ-วังน้อย ราคาเริ่มต้นเพียง 2.9 ล้านบาทจ้า